Alpine รุ่นใหม่ขนาด 6.75 นิ้ว CarPlay Android Auto ในราคาเพียง 11,900 บาท สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้มาชมรีวิว Alpine รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมจะพูดสเปคแบบไวๆ และดูจบเลยครับ จอ 2 ดิน 6.75 นิ้วรองรับ CarPlay Android Auto แผนที่โทรศัพท์ ฟังเพลง USB นะครับ รองรับไฟล์ FLAC MP3 MP4 และตัวนี้ครับ มีระบบปรับแต่งเสียงครบในราคา 11,900 บาท อยากได้โทรตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังอยากรู้ฟีเจอร์ฟังก์ชันไปดูกันต่อครับ ทีนี้อยากดูต่อแล้วนะครับ เราจะไปแบบช้าๆนะครับ ว่าตัวนี้มันมีอะไรน่าเล่นบ้าง รหัสนะครับ iLX-W670E นะครับผมเป็นจอแบบ 2 ดินตัวเริ่มต้นขนาด 6.75 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบพื้นฐานนะครับผมมาดูกันว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ง่ายๆเลยคือโลโก้ทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้ผมอยากจะให้ดูเลยครับว่าอะไรที่เป็น Official นะครับ ก็คือการผ่านการ approve หรือการจ่าย license ให้กับแบรนด์แล้วเขายืนยันมาให้เนี่ยคุณจะได้ CarPlay กับ Android Auto แบบต่อสายที่เป็นแบบ Official นะครับ ซึ่งอันนี้จะแตกต่างจากจอ Android ทุกยี่ห้อ เพราะว่าจอ Android เนี่ยจะใช้แอปพลิเคชันจำลองสร้างมันขึ้นมา แต่วันนี้คุณได้แบบ Official เลย ฉะนั้นเรื่องของสเปคคุณภาพดีมากนะครับ ก็คือตัวนี้ใช้เรื่องของแผนที่นะครับโทรศัพท์ฟังเพลงที่เป็นการลิงก์ออกจากสมาร์ทโฟนแล้วออกไปนะครับผม ตัวนี้ครับเป็นไฟล์ FLAC ใครชอบการเล่นไฟล์คุณภาพสูงตัวนี้รองรับด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้เป็น made for iPhone เพราะว่าตัวนี้ยังรองรับ iPod Mode อยู่นะครับ ทีนี้ดูด้านหลังกัน อันนี้นะครับเล็กๆ ตรงนี้ Pre out 4 โวลต์นะครับ แล้วก็รองรับตัวรีโมทพวงมาลัย มี TCR คือ Time Correction ด้วยนั้น ตัวนี้จริงๆแล้วถือว่าเป็นกลุ่มเริ่มต้นนะครับ มาดูฟังก์ชันกันนะครับผม จอตัวนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม entry level หมายความว่าเป็นตัวเริ่มราคาย่อมเยาฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครบครัน แต่อาจจะไม่ดีเลิศเท่ากับตัวท็อปเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็คือเหมาะสำหรับใครที่วิทยุเดิมเนี่ยมันเริ่มเก่าแล้วมันมีแค่ Bluetooth มันฟังแค่ MP3 คุณอยากได้แผนที่นำทางดีๆ ไอ้แบบนี้คือตอบโจทย์ หรืออยากได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าวิทยุเดิมแบบนี้ก็ใช่เช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของฟังก์ชันทีละตัวกันก่อนนะครับ ตัวนี้หน้าตาคล้ายๆตัว 507 ที่เป็นตัวท็อปไหมครับ คล้ายๆมากนะครับ มีปุ่มกดด้านล่างนะครับ แล้วก็มีไอคอนต่างๆแบบนี้ ปัดหน้าจอได้อย่างนี้ครับ และมีปุ่มที่เป็นปุ่มหลักตรงนี้ ก็คือถ้าเราไปหน้าไหนก็แล้วแต่เนี่ย กลับมาหน้าหลักคือตรงนี้ มันค่อนข้างง่ายและไว นั่นคือสไตล์ของ Alpine ครับ กดง่ายทำงานไวนะครับ มีปุ่มแบบนี้กดเนี่ยครับ กดคือ mute นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกดค้าง จะกลายเป็นเหมือน Display Off ซึ่งนี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราฟังเพลงกลางคืน มันก็สามารถที่จะปิดหน้าจอ แต่ว่าแตะแบบนี้ให้ปลุกไม่ได้เหมือนรุ่นพี่เขาต้องใช้ตัวด้านล่างแทนนะครับ ด้านบนมีติ่งด้วยนะครับ แบบนี้เอาไว้ปรับเสียง แต่ว่าจะมีไม่เหมือนกับตัวที่เป็นตัว 507 นะครับ เดี๋ยวผมจะมี compare นะครับ แต่ว่าก็สามารถปรับได้เช่นกัน เดี๋ยวผมค่อยกลับมาดูตรงนี้เรื่องของเสียงนะครับ มาดูเรื่องของฟังก์ชันกันก่อนว่ามันมีอะไรให้น่าใช้บ้างนะครับ อันแรกคือ FM อันนี้พื้นฐานทั่วไปนะ FM ก็ กดได้เลยบันทึกเมมได้นะครับ กลับมาหน้า Home นะ มันง่ายมาก กดปุ๊บง่ายปั๊บนะครับ อันนี้ครับไอคอนที่เราต้องการใช้ในฟังก์ชันในรถปัจจุบันนั่นคือ CarPlay กับ Android Auto ก็คือคุณใช้สมาร์ทโฟนของคุณนะครับ เชื่อมต่อเข้าไปด้วยการเชื่อมต่อสายนะครับ ถ้าใช้ Android ก็คือ Android Auto ถ้าเป็น CarPlay ก็คือ Apple CarPlay อย่างกรณีนี้ผมเป็น iPhone 15 Pro Max นะครับ ก็คือเป็น C แล้วนะ ก็ยังรองรับเช่นกัน เสียบมาปุ๊บ สังเกตไหมครับว่ามันจะขึ้นเลย ย่อก่อน ไอคอนเขียวมาแล้วนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็คือเป็นไอคอนที่เป็นข้อมูลเดียวกับข้อมูลที่อยู่ในมือถือเรานะครับ แบบนี้ ข้อดีคือมันเป็น Data เดียวกันนะครับ คุณสามารถที่จะกดแผนที่ได้เลย สมมติผมกดแผนที่อย่างนี้นะครับ เพื่อนส่งไลน์มาก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลย ตัวอย่างนะ ผมลองดูนะ ผมไม่ได้พิมพ์บนหน้าจอนี้นะ ผมลองพิมพ์ตรงนี้ ผมจะไป Central World แล้วผมก็สตาร์ทเสร็จแล้วมันง่ายมากนะครับ การต่อด้วยสายแบบนี้จริงๆเป็นข้อดีนะครับ ถึงแม้มันอาจจะดูเหมือนคล้ายๆเหมือนย้อนยุคไปหน่อย เพราะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆตัวเริ่มเป็น wireless CarPlay wireless charge แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วการใช้ wireless CarPlay เนี่ยเครื่องจะร้อนมากๆนะครับ ยิ่งเสียบกับ wireless charge เนี่ยมันชาร์จไม่ทันนะครับ การต่อสายแบบนี้ค่อนข้างจะดี เพราะว่าสัญญาณเสียงจะมาเต็มเป็น lossless แล้วยังไงสุดท้าย iPhone คุณก็ต้องชาร์จปะล่ะ แบบนี้มันก็ค่อนข้างลงตัวทีเดียวนะครับผม ก็อันนี้เรียกว่าทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถที่จะเข้าแบบแบ่งครึ่งหน้าจอแบบนี้ได้นะ นี่ เป็นเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้แผนที่ได้ ถ้าเกิดคุณใช้ในฝั่งของสมาร์ทโฟน Android ก็เหมือนกันครับ ก็หลักการในการเสียบปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ Android Auto ครับกำลังมีคำถามไหมครับว่ามันดู YouTube ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ CarPlay หรือ Android Auto ถูกออกแบบมาแบบ Official เน้นเรื่องความปลอดภัยในขณะขี่คุณดู YouTube ไม่ได้ แต่ว่าฟังเสียง YouTube ได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะดูจริง ๆ นะครับ อันนี้เป็น trick เลยครับ อุปกรณ์เสริมที่คุณต้องมีครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ จะมีหลายชื่อมาก AI Box CarPlay Box CarPlay Unlock แล้วแต่ครับ มีหลายสเปคหลายราคานะครับ แต่ว่าเน้นสเปคสูงๆ คุณจะได้ความลื่นไหลที่ดีครับ ไอ้กล่องนี้มันจะเสียบเข้า USB หลังเครื่องทำหน้าที่เหมือนแทนตัวมือถือของคุณนะ ก็วางจบไปเลยนะครับ สมาร์ทโฟนไม่ได้ใช้แล้วนะ ดูไหมครับ ทีนี้ไอคอนเขียวๆของ CarPlay จะติดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พอแตะเข้าไปปุ๊บ อันเนี้ยทำงานเหมือนจอ Android แล้วครับ มีแอปพลิเคชัน YouTube Netflix TV ออนไลน์ มี Play Store สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ต้องการลงไปได้ แต่คุณได้คุณภาพเสียงของ Alpine แล้วก็ Quality เครื่องที่คุณภาพสูงของ Alpine แบบนี้นะครับ ง่ายๆครับเนี่ยปัดไปปัดมานะครับ อยากดู YouTube เนี่ยเข้าไปเลยปัดขึ้นปัดลง อยากดูคลิปไหนกดพึบขออนุญาตเอียงนะ มองไม่เห็น นี่ชึบ ง่ายๆ แบบนี้ครับ นะครับหรือถ้าเกิดคุณจะกลับออกไป ผมจะลองย่อก่อนนะครับ ผมจะไปสู่แผนที่นำทาง นี่ก็สามารถทำได้ ทุกอย่างมันสามารถทำงานได้อิสระนะครับ ใส่ซิมลงไปหรือว่าแชร์ hotspot เข้าไปก็ได้ อันนี้ถือเป็นทางเลือกที่ใครอยากจะดู YouTube กับจอตัวนี้ครับ ฟังก์ชันอื่นๆที่เป็นพื้นฐานกันบ้างนะครับ ก็คือ USB ตรงนี้คุณสามารถใช้แบบออฟไลน์ คือใส่ไฟล์เพลงอย่าง MP3 ไฟล์ FLAC หรือไฟล์วิดีโอที่คุณดาวน์โหลด YouTube ที่เป็น MP4 เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูแบบออฟไลน์ตรงนี้ได้เลยครับ ส่วน 3 ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่เราคงใช้น้อยมากในปัจจุบัน ถ้าคุณใช้ CarPlay หรือ Android Auto ไปแล้วที่เป็นเทคโนโลยีแบบทันสมัยแบบนี้ครับ ก็คือ Bluetooth ไร้สายเราคงไม่ได้ใช้นะครับ โทรศัพท์มันก็รองรับอยู่แล้วนะครับ หรือ iPod Mode เราคงไม่ได้ใช้ เพราะว่าตรง CarPlay เนี่ยคุณสามารถทำทุกอย่างแบบนี้ที่ GUI มันสวยๆ กดงานง่ายๆจบไปแล้วนะครับ สุดท้ายคือ AUX นะครับ ตรงนี้คือคุณสามารถเอาฟีเจอร์ฟังก์ชันจากอุปกรณ์ภายนอกที่เป็นอนาล็อกนะมาต่อเอาภาพมาออกหรือเสียงออกบนนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีเรื่องของกล้องครับ นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานของจอตัวนี้เดี๋ยวเราดูเรื่องของฟังก์ชันการปรับแต่งต่างๆกันครับผมฟังก์ชันการปรับแต่งอุปกรณ์กันบ้างนะครับ กดเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เมนูภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนเป็นเมนูไทยได้สบายใจได้ครับผม อันนี้ครับ System กดเข้าไปเลยนะครับก็เนี่ยมีเสียงปี๊บนะครับเห็นไหม language ผมกดแล้วจากอังกฤษเป็นไทย ข้อดีของจอนี้คือเราสามารถปรับเปลี่ยนภาษาโดยที่เราไม่ต้องเป็นการ reboot ใหม่ครับ ถือว่าอันนี้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ กดแล้วเปลี่ยนได้เลยนะครับ แบบนี้กดกลับมานะครับ มี time adjust ปรับเวลานะครับ แล้วก็อันนี้ product information software system ถือว่าข้ามแล้วกัน น่าสนใจอันนี้ครับ ตัว steering wheel control ครับ คืออันนี้สามารถไปลิงก์กับตัวรีโมทพวงมาลัยได้เลยนะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอุปกรณ์เสริมมันนะครับ กดกลับมานะครับ เอาเลยปุ๊บ เอาใหม่นะครับ เข้าไปที่ System ใหม่นะครับด้านล่างครับเป็น Reset คงไม่ได้ใช้นะครับ กลับมาละ ต่อมาเป็นเรื่องของ Screen Lighting นะครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันเป็นระบบแบบ Auto Dim นะครับ นี่ Dimmer เป็น Auto นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดขายของ Alpine เลย คือมันจะปรับแสงตามแสงที่เข้ามา เช่นเวลาขับกลางวันเนี่ยนะครับ แต่คุณลงอุโมงค์เนี่ย มันก็จะรู้ว่ามันมืด มันก็จะปรับแสงให้เหมาะสมอุโมงค์พอออกมาปุ๊บ มันก็ปรับกลับ ถือว่าเนี้ยโดดเด่นมากของ Alpine ครับ มีการปรับนะครับว่าคุณจะให้ความสว่างของตัวจอเนี่ยตอนกลางวันเท่าไหร่ กลางคืนเท่าไหร่ สามารถปรับแยกได้ครับ มี Screen Color ครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการสีแบบไหนนะครับย้อนกลับมานะครับ มี Key Color คือปุ่มด้านล่างเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ อยากจะเป็น Amber เป็น Blue เป็น Red เลือกได้นะครับ แบบนี้นะครับ ไล่ต่อไปมีแค่นี้ Key Color นะครับ ผมย้อนกลับมา ต่อมาเป็น Sound Sound นี่ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ผมคิดว่ามันโดดเด่นมากนะครับ อันเนี้ยคุณจะได้ Time Correction Crossover กันเรียกว่า crossover เป็น high pass แหละนะครับแต่คุณทำ low pass ได้ด้วย และมี EQ 13 band ผมว่าอันนี้ถือว่าครบนะ มาเริ่มต้นกันที่ตัว Phase Balance นี่ถือ Basic Fader Balance นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ Bass Treble ครับ ปรับแหลม ปรับกลาง ปรับเบสได้ ปรับแฟต นะครับ EQ Setting นี่ 13 band อยากได้ไงคุณปรับเลยตามใจ ถือว่าละเอียดมากนะ 13 band เนี่ยเยอะทีเดียวครับแบบนี้ นะครับ อันนี้ทำ preset ได้นะครับ 3 แบบ แฟตก็กลับมานะครับ ย้อนกลับมาปุ๊บ อันต่อมาเป็น preset EQ อันนี้คือ preset ที่ทาง Alpine เขา set up มาให้แล้ว คุณก็สามารถกดเลือกตามต้องการได้เลยนะครับ X over นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นแค่ high pass แหละ ไม่ถึงขั้นทำ low pass ในส่วนของลำโพงนะ แต่ผมว่ามันเพียงพอคือลำโพงหน้าคุณเปิดไว้สัก pass สักตรงนี้สมมติผม pass ไปที่ 50 ลำโพงคู่หลังคุณ pass ไป 50 63นะสมมตินะ แต่ sub หรือ low เนี่ยก็สามารถปรับไปที่ต้องการให้มันดังเพียงแค่ 50 แบบนี้ก็ทำได้ เรียกว่าพูดตรงนะระบบพื้นฐานตัวนี้เอาอยู่อยู่แล้วนะครับ กลับมาต่อนะครับ ต่อไปจาก X over ครับ ผมเข้าไปเป็น speaker level เป็นการปรับความดังของลำโพงแต่ละดอกได้นะครับ ต่อมาครับ อันนี้น่าสนใจครับ time correction ใครที่อยากทำเรื่องของเวทีเสียงให้มันเกิด center ด้านหน้าจับให้ทุกตัวเนี่ยมันเดินทางพร้อมกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในปัจจุบันนะครับ Time correction นะครับ Subwoofer ครับ ก็สามารถกดเร่ง sub ได้กับ fade sub ก็ยังได้นะครับ ถือว่ามาครบทีเดียวนะครับ Defeat นี่คงไม่ได้ใช้ Defeat คือไม่มีการเปิดระบบปรับแต่งเสียงของตัวเครื่องปล่อย pure ๆ เผื่อคุณมี DSP ภายนอกมีแอมก็สามารถไปปรับจากตรงนั้นได้นะครับ ย้อนกลับมาโหมด sound นะครับ ต่อมาเป็น volume นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการปรับ volume ของแต่ละซอสที่คุณเล่น บางอันมันดังมันเบาคุณสามารถปรับให้มันสมดุลกันได้นะครับ มี Bluetooth นะครับก็คือการ pairing กับอุปกรณ์มีกี่ชิ้นกี่แบบนะครับ มี Rear Camera นะครับก็คือเชื่อมต่อกับตัวกล้องมองหลังนะครับ มีการปรับ adjust ตัว parking lane อย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับอยากจะให้มันเสียงเงียบในขณะที่ถอยหลังก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้จะมี video setup เป็นเรื่องของการปรับแสงภาพของกล้องนะครับ ต่อมา ฟังก์ชันค่อนข้างพื้นฐานครับ ไม่ได้มีซับซ้อนอันนี้จะเป็น lighting link lighting link ครับ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันเดียวที่เราจะไม่ได้ใช้ในประเทศไทยดีกว่าครับ เพราะว่าอุปกรณ์เสริมชนิดนี้คือตู้ sub ขนาดใหญ่ที่มันสามารถลิงก์ไฟกันได้นะทาง Alpine จะไม่นำเข้า มันเป็น Product ที่อยู่ในอเมริกาครับ ก็คือเปิดแล้วมีไฟลิงก์กันนะครับ อันนี้หมดแล้วการตั้งค่าสุดท้ายนะครับ ก็คือหน้านี้ที่เราข้ามไปตอนแรกคือด้านบนนี้ นะครับแบบ shortcut ด้วยกดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็สามารถเข้ามาปรับ sub ได้เลยเร่งลด sub นะครับ ปรับ phase นะครับ on off sub ปรับ EQ ที่เราต้องการเลือกใช้นะครับ มันมีความสวยงามตรงนี้ได้เลยนะดีไซน์ล้อไปกับตัวรุ่นพี่อย่าง 7 นิ้ว 9 นิ้ว 11 นิ้วตัวท็อปนะครับ แล้วก็มีตัว ลิงก์ไฟเหมือนกัน แต่ก็เราก็จะไม่ได้ใช้ <laughs> นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่น่าเสียดายที่เราไม่ได้ใช้แบบนี้ครับ จบทุกฟังก์ชันนะครับ ของตัว 2 ดินรุ่นใหม่ iLX-W670E ที่เป็นกลุ่ม Entry Level อัปเกรดในราคาเบาๆ แต่คุณได้ฟังก์ชันที่ดีแบบ Alpine ครับคำถามหลายคนคือและถ้าเทียบกับตัวที่เป็นรุ่นแพงกว่าเขาล่ะ iLX 507E มันแตกต่างยังไงบ้าง ง่ายๆครับ มันคนละรูปแบบเลย 507E เนี่ยถือว่าท็อปทุกเรื่อง เอาว่าสุดกราฟของเทคโนโลยีเครื่องเสียงรถยนต์นะครับไอ้เจ้าเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ คล้ายๆกันแต่ดีงามคนละแบบ อันนี้นะครับชิปอุปกรณ์คุณภาพเสียงพรีเมียมเกรดท็อปก็คือ 7 นิ้ว 9 นิ้ว 11 นิ้ว มันคือตัวเดียวเลยครับ ต่างแค่ขนาดจอ เพราะฉะนั้นเสียงแค่เพียวๆเนี่ยมันก็ดีกว่านะครับ 2 คือมันรองรับคุณภาพเสียงแบบ High Res ได้เต็ม max เลย มี Tidal Connect อยู่ในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้รองรับ Wireless CarPlay นะครับ หน้าจอเป็นแบบ HD คมชัดเปรี้ยนะครับ แต่อันนี้คือเป็นหน้าจอแบบ standard ที่เราคุ้นเคยกันต้องยอมรับตรงๆนะ และมุมมองของความการมองเนี่ย อันเนี้ยมองชัดทุกมุม อันนี้อาจจะมีบ้างถ้าเกิดรถบางคันที่แบบมันเชิดๆหน่อยอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่คมเท่ากับมองตรงๆนะครับ อันนี้เนี่ยครับมีในส่วนของ HDMI in กับ out นะครับ ก็คือสามารถรองรับอุปกรณ์กล่องภายนอกมาต่อดู YouTube แต่จริงๆ แล้วถ้าเกิดคุณใช้ไอ้เจ้า CarPlay Box เมื่อกี้มันก็ต่อได้ทั้งคู่เลยครับ ถือว่าเท่ากันนะครับผม ต่อมาเรื่องของระบบปรับแต่งเสียงตัวนี้ทั้ง Time Correction นะครับ EQ Crossover เนี่ยมันสามารถที่จะ Memory นะครับได้ถึงอย่างละ 3 รูปแบบ เรียกว่าทำแบบ 3 preset ได้เป็นน้องๆ DSP Amp เลยครับ ฉะนั้นอันนี้ง่ายๆเลย คุณก็สามารถเลือกว่าถ้าเกิดคุณต้องการความสุดนะครับของเทคโนโลยีเครื่องเสียงยนต์แบบ 7 นิ้วตัวท็อปในตลาดเลือกตัวนี้ 25,500 แต่ถ้าเกิดคุณต้องการแค่อุปกรณ์อัปเกรดง่ายๆ ตัวนี้ครับ 11,900 บาทครับ ถ้าคุณอยากได้เครื่องเสียง Alpine นะครับ แนะนำให้มาหาที่ Humming Car Studio ครับผม เรามี Alpine ทุกรุ่นให้คุณแน่นอนครับ และเรามีความมั่นใจให้คุณก็คือ เราเป็นร้านที่จำหน่าย Alpine อันดับหนึ่งในประเทศไทยครับผม เพราะว่าทางผมเนี่ยมีประสบการณ์ยาวนาน 20 ปีในการเป็น Marketing Manager ของ Alpine ฉะนั้นเรื่องของ Alpine ผมรู้ลึกทุกฟังก์ชัน รู้ทุกฟังก์ชันที่จะสามารถตอบโจทย์ของคุณได้อย่างแน่นอนครับผม ร้านเราอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยผม สวัสดีครับ